Justice หรือไพ่แห่งความเที่ยงธรรม หรือไพ่แห่งความยุติธรรม ไพ่ Justice จะมี keyword ที่สำคัญก็คือความยุติธรรม ความเที่ยงตรง ความซื่อสัตย์ ความถูกต้อง ดังนั้นไพ่ Justice แสดงถึงความละเอียดรอบคอบ ความมีระเบียบวินัย ยุติธรรมในการแก้ปัญหาและการตัดสินโดยใช้ปัญญา ไม่ใช้กำลังในการแก้ปัญหา ไพ่ใบนี้สื่อถึงความมีระเบียบ แล้วก็ใช้ตรรกะ ทั้งนี้อาจจะหมายถึงนักกฎหมาย ทนายความ นักธุรกิจ นักปกครอง นักวิจัย นักสืบ ผู้ที่มีความเที่ยงธรรมจะมีความเป็นกลางในการใช้สติปัญญา มีความละเอียดรอบคอบในการใช้หลักเหตุผลมากกว่าอารมณ์ ใช้ความคิดที่รอบคอบเพื่อตัดสินบนพื้นฐานของกฎหมายศีลธรรม รักความยุติธรรม ทำอะไรชัดเจน ไม่ปิดบังซ่อนเร้น เป็นคนที่เปิดเผยจริงใจ และไม่ชอบเอารัดเอาเปรียบ หน้าไพ่ The Justice หรือไพ่แห่งความเที่ยงธรรม ในภาพจะเป็นปรากฏเทพีแห่งความยุติธรรม มือหนึ่งถือดาบ อีกมือหนึ่งถือตาชั่ง ชุดที่ใส่จะใช้สีผสมผสานที่กลมกลืนกันไป ดังนั้นนัยยะว่าเมื่อมนุษย์เรามีความขัดแย้ง เราจะต้องมีการพิจารณาถึงความถูกต้องความเที่ยงธรรมอันว่าอยู่ในสังคมมนุษย์ เอเธนส์ถือว่าเทพีแห่งความยุติธรรมจะทรงไว้ซึ่งความฉลาด ปณิธานไหวพริบอันเป็นเลิศนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งความยุติธรรม ความรัก ที่มีความจริงจัง การเคารพนับถือ การได้มาในตำแหน่งต่างๆ ซึ่งเกียรติยศและการใช้มันสมองยึดหลักการมีความรอบคอบ คิดก่อนทำนั่นเอง